ณชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปอเมริกาใต้ในมหาสมุทรแปซิฟิกตรงตำแหน่งพิกัด ห้าสิบ องศาใต้ หนึ่งร้อย องศาตะวันตกย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนตรงตำแหน่งบริเวณที่ว่านี้มีเหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์ได้ทำการตรวจจับค้นพบคลื่นเสียงปริศนาความถี่ต่ำคล้ายเสียงคำรามของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่ดังกึกก้องแผ่รัศมีใต้ผิวน้ำถึงหลายพันกิโลเมตรและนี่จึงเป็นที่มาถึงการสันนิษฐานกันว่าใต้มหาสมุทรแห่งนี้อาจจะมีสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ใหญ่ที่มนุษย์ไม่เคยรู้จักหรือสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่มีอายุกว่าหลายล้านปีหลงเหลือซ่อนตัวอาศัยอยู่เดี๋ยววันนี้ผม Chopin TALK ENGINE จะอาสาพาเพื่อนๆดำดิ่งสู่ใต้ท้องทะเลลึกเพื่อไปค้นหาความจริงที่มาของเรื่องราวนี้กันครับกับเสียงปริศนาที่ใครหลายๆคนเรียกมันว่า The Bloop มฤตยูก้นมหาสมุทร เป็นเวลานานกว่าหลายร้อยปีแล้วนะครับที่มนุษย์เนี่ยพยายามจะศึกษาพื้นที่มหาสมุทรทั่วทั้งโลกซึ่งในสมัยก่อนเหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์เขาก็มีความเชื่อกันว่าลึกลงไปใต้บริเวณผิวน้ำมากกว่า หนึ่งพัน เมตรน่าจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เนื่องจากพืชหลายๆชนิดที่เป็นต้นตอของห่วงโซ่อาหารล้วนแต่ต้องการแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เพื่อเป็นองค์ประกอบสำคัญในการเจริญเติบโตและด้วยระดับความลึกที่มากมายขนาดนั้นทำให้แสงสว่างไม่สามารถส่องลงไปถึงได้นั่นเองครับแต่ในทางกลับกันเมื่อได้ลองมีการสำรวจลงไปใต้ท้องทะเลลึกกลับพบว่ามีสิ่งมีชีวิตมากมายอาศัยอยู่รวมไปถึงซากสัตว์และแบคทีเรียต่างๆก็ถูกตรวจเจอเช่นกันและจนกระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มีเรือขุดเจาะและเรือรากได้ยกนำสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลลึกมากกว่า หนึ่งพัน เมตรขึ้นมาให้เราได้เห็นกันอย่างมากมายและนี่จึงเป็นสิ่งตอกย้ำได้อย่างชัดเจนว่าใต้มหาสมุทรบนโลกแห่งนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตอีกมากมายที่มนุษย์ไม่เคยรู้จักการสำรวจพื้นที่บริเวณใต้ท้องมหาสมุทรก็ยังคงมีต่อมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งในช่วงฤดูร้อนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด องค์การ เอ็น โอ เอ เอ หรือ National Ocean and Atmosphere Administration ถ้าจะให้แปลเป็นภาษาไทยก็คือองค์กรการสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติของประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองครับในตอนนั้นพวกเขาได้ทำการตรวจจับคลื่นเสียงความถี่ต่ำที่สามารถสร้างความตะลึงให้กับพวกเขาได้อย่างมากณบริเวณชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปอเมริกาใต้ในมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งพวกเขาได้ใช้ระบบฟังเสียงใต้น้ำของหน่วยนาวิกโยธินอเมริกาและเดิมทีเครื่องมือเหล่านี้ถูกใช้สำหรับตรวจจับการบุกรุกของเรือดำน้ำสหภาพโซเวียตแต่ในตอนนั้นสิ่งที่พวกเขาตรวจเจอก็คือเสียงประหลาดที่มีคลื่นเสียงความถี่ต่ำคล้ายคลึงกับเสียงของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ดังติดต่อกันราวๆหนึ่งนาที ก่อนที่จะเงียบสงบไปอย่างปริศนา และสิ่งที่น่าสนใจก็คือเสียงเหล่านี้กลับทรงพลัง และดังมากพอที่จะให้เซ็นเซอร์รับเสียงจำนวนมากในรัศมี ห้าพัน กิโลเมตร สามารถตรวจจับได้ โดยเสียงที่ว่านี้ก็เป็นเสียงใต้ท้องทะเลที่ดังที่สุดที่พวกเขาเคยพบเจอเลยทีเดียว เบื้องต้นเหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์ของหน่วย เอ็น โอ เอ เอ พวกเขาได้ตั้งชื่อให้เสียงปริศนานี้ว่า The Bloop แม้ว่าในตอนนั้นพวกเขาจะยังไม่สามารถหาต้นตอแล้วก็แหล่งกำเนิดที่มาของเสียงนี้ได้ก็ตาม เดี๋ยววันนี้ทางผมก็มีคลิปเสียงตัวอย่างของ The Bloop มาให้เพื่อนๆได้ช่วยฟังแล้วก็วิเคราะห์กันครับว่าเสียงที่ว่านี้มันมีความเป็นไปได้ที่จะมาจากแหล่งกำเนิดอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากที่ได้ลองฟังคลิปเสียงของ The Bloop ไปแล้วครับส่วนตัวผมก็มองว่าเสียงของมันเนี่ยแอบคล้ายกับเสียงของสิ่งมีชีวิตยักษ์ใหญ่ที่เราเห็นตามหนังหรือว่าภาพยนตร์บ่อยๆเหมือนกันนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากฟังคลิปเสียงต้นฉบับของ The Bloop นะครับเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description ใต้คลิปนี้นะครับเผื่อว่ามีใครที่อยากไปฟังต่อหลังจากที่ดูคลิปของผมจบแล้วเรากลับมาที่ประเทศสหรัฐอเมริกากันต่อครับหลังจากที่มีการค้นพบเสียงที่ว่านี้นะครับข่าวและเรื่องราวนี้ก็ถูกแพร่กระจายบอกต่อกันอย่างรวดเร็วจนทำให้เกิดเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างมากครับว่าที่มาของเจ้าเสียงนี้เนี่ยมันมาจากไหนแต่เบื้องต้นในตอนนั้นนะครับเหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสันนิษฐานกันว่าเสียง The Bloop นี้น่าจะเป็นเสียงของการเสียดสีที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกนั่นเองครับแต่มันก็มีประเด็นอยู่ตรงที่ว่าถ้าเกิดเสียงที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกที่มันสามารถส่งเสียงดังและมีรัศมีมากถึง ห้าพัน กิโลเมตรนะครับแนวการเสียดสีเนี่ยก็น่าจะต้องมีขนาดที่ใหญ่มากๆและอาจจะต้องใหญ่ถึงระดับเกาะทั้งเกาะเลยก็ว่าได้ครับและจากหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับบวกกับความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัวหากมีการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกที่มีขนาดใหญ่ขนาดนั้นจริงๆก็มีความเป็นไปได้สูงครับที่จะเกิดอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่อย่างคลื่นยักษ์สึนามิที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีและมันก็อาจจะเป็นคลื่นยักษ์ที่ใหญ่กว่าทุกๆครั้งที่เราเคยเห็นเลยด้วยซ้ำแต่พอผมได้ลองศึกษาข้อมูลในปีที่พบคลื่นเสียงปริศนาดังกล่าวนี้นะครับกลับพบว่าในพื้นที่รัศมีบริเวณนั้นนะครับไม่มีบันทึกเกี่ยวกับเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิเกิดขึ้นแต่อย่างใดจึงทำให้ข้อสันนิษฐานที่ว่านี้นะครับมีความขัดแย้งอยู่พอสมควรและเมื่อข้อสันนิษฐานจากเหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์นะครับยังไม่สามารถให้คำตอบยืนยันได้อย่างชัดเจนจึงทำให้เกิดข้อสันนิษฐานข้อต่อไปครับที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากเนี่ยให้ความสนใจและก็เชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้อีกหนึ่งความเชื่อก็คือเสียง The Bloop ที่ว่านี้มันน่าจะมาจากสิ่งมีชีวิตปริศนาใต้ท้องทะเลลึกครับที่มีขนาดใหญ่ยักษ์มากกว่าวาฬสีน้ำเงินหลายเท่าตัวจึงจะสามารถมีพละกำลังมากพอที่จะส่งเสียงแผ่รัศมีได้มากถึง ห้าพัน กิโลเมตรเพราะเนื่องจากว่าวาฬสีน้ำเงินที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับมันมีความสามารถส่งเสียงดังได้สูงสุดรัศมีเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรเท่านั้นโดยข้อสันนิษฐานดังกล่าวนี้นะครับถูกพูดต่อแพร่กระจายไปทั่วทั้งโลกจากบทความของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเดวิส โวแมนซึ่งเขาเป็นทั้งนักข่าวและนักเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวปริศนาลี้ลับโดยบทความสมมติฐานของเขานะครับมีใจความประมาณว่าเสียงที่ผู้คนเรียกกันว่า The Bloop นั้น น่าจะเป็นเสียงของสัตว์บางชนิด เนื่องจากว่าความถี่ของเสียงดังกล่าวมีความแปรผันอย่างรวดเร็ว คล้ายคลึงกับคลื่นเสียงของสิ่งมีชีวิตต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามการค้นพบเสียง The Bloop นี้ด้วยรัศมีที่กว้างถึง ห้าพัน กิโลเมตร ก็หมายความว่าสิ่งมีชีวิตที่สามารถส่งเสียงนี้ออกมาได้ ต้องมีขนาดใหญ่กว่าสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆ ที่เรารู้จักหลายเท่าตัวเลยทีเดียว และเป็นไปได้ไหมว่าจะมีสิ่งมีชีวิตยักษ์ใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ซุกซ่อนอาศัยตัวอยู่ในส่วนลึกของมหาสมุทร แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับจนถึงปัจจุบันนะครับมนุษย์เราก็ยังไม่มีการค้นพบสัตว์ชนิดไหนครับที่มีขนาดใหญ่ยักษ์ตามที่ว่านี้เลยสักครั้งครับจึงทำให้ข้อสันนิษฐานนี้นะครับก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันอย่างแท้จริงเช่นกัน และถ้าเสียงปริศนาที่ว่านี้นะครับมันไม่ได้มาจากแหล่งกำเนิดธรรมชาติ หรือสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ใหญ่ตามที่ผู้คนเขาเชื่อกัน หรือมันจะมีความเป็นไปได้ไหมครับว่าเสียงที่ว่านี้มันจะมาจากฝีมือของมนุษย์ที่ทำการสร้างมันขึ้นมาเอง ซึ่งถ้าเป็นไปตามข้อสันนิษฐานข้อนี้นะครับ ความน่าจะเป็นที่มีเค้าโครงมากที่สุดก็คือ เสียงนี้น่าจะเป็นฝีมือของทางกองทัพประเทศไหนสักประเทศหนึ่งครับ ที่เขาได้ทำการสร้างเสียงเหล่านี้ขึ้นมา เพื่อที่จะทำการก่อกวนหรือดึงดูดความสนใจกองทัพสหรัฐอเมริกาทางน้ำก่อนที่จะทำการบุกโจมตีทางบกหรือว่าทางอากาศนั่นเองครับ แต่ในบันทึกเรื่องราวของ The Bloop นะครับก็ไม่ได้มีการชี้แจงแต่อย่างใดครับว่า หลังจากที่เซ็นเซอร์นี้ได้ตรวจจับคลื่นเสียงปริศนาก็มีการบุกรุกโจมตีของประเทศใดๆเลยแม้แต่น้อย จึงทำให้เกิดเป็นข้อสงสัยครับว่าถ้าหากเป็นฝีมือของกองทัพศัตรูจริงๆเนี่ย แล้วพวกเขาทำมันลงไปเพื่อจุดประสงค์อะไรกันแน่ และเมื่อข้อสันนิษฐานต่างๆเกี่ยวกับ The Bloop นะครับยังมีความขัดแย้งอยู่มากมาย รวมถึงการที่ยังไม่สามารถหาหลักฐานหรือว่าเหตุผลอะไรเลย ที่จะมายืนยันเรื่องราวนี้ได้อย่างแท้จริงทำให้ทาง เอ็น โอ เอ เอ นะครับพวกเขาจึงได้ทำการออกสำรวจอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะทำการหาต้นตอสาเหตุที่มาของเสียงปริศนานี้ให้ได้อย่างแท้จริง ในช่วงปีคริสตศักราช สองพันห้า จนถึง สองพันสิบ ช่วงเวลามากกว่า ห้า ปีนี้เอง หลังจากที่พวกเขาได้ทำการออกเรือสำรวจบริเวณที่พบคลื่นเสียง The Bloop รวมถึงได้มีการวิเคราะห์คลื่นเสียงที่ตรวจจับได้จากบริเวณดังกล่าว และในที่สุดพวกเขาก็พบข้อสันนิษฐานที่ดูมีน้ำหนักมากพอที่จะมายืนยันที่มาของเรื่องราวนี้จนได้ เนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวที่พวกเขาได้ทำการสำรวจนะครับ มีเสียงที่เกิดจากการแตกหักของภูเขาน้ำแข็งเป็นจำนวนมาก โดยดอกเตอร์โรเบิร์ตซิกนักวิจัยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการระเบิดของภูเขาไฟ เขาได้ให้ข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ประมาณว่าคลื่นเสียงลึกลับ The Bloop ที่ถูกบันทึกไว้เมื่อหลายปีก่อน มันมีความสอดคล้องกับเสียงจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นจากภูเขาน้ำแข็งหมายเลข เอ ห้าสิบสาม เอ เป็นอย่างมาก และเนื่องจากว่าเสียงจากการแตกหักสลายตัวของภูเขาที่ว่านี้ มันก็มีพลังงานมากพอที่จะให้เซ็นเซอร์รับเสียงหลายๆตัวในระยะ ห้าพัน กิโลเมตร สามารถตรวจจับได้ แถมอักขระเส้นเสียงของมันก็มีหน้าตาคล้ายคลึงกับเสียงของ The Bloop เป็นอย่างมาก ดังนั้นพวกเราจึงได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเสียงของ The Bloop ครับว่ามันมีความเป็นไปได้มากที่สุด ที่มันจะมีแหล่งกำเนิดมาจากเสียงของภูเขาน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่มาก ในขณะที่มันกำลังสลายแตกตัวนั่นเองครับ และเมื่อได้ข้อสรุปจากแหล่งเนื้อหาดังกล่าวที่ผมได้ไปทำการสืบค้นมานะครับ ส่วนตัวผมก็มีความคิดเห็นว่า มันยังมีความเป็นไปได้เช่นกันที่ใต้ท้องทะเลลึกแห่งนี้อาจจะมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่หรือสิ่งมีชีวิตหน้าตาแปลกๆที่เราไม่เคยพบเจอหรือรู้จักมาก่อนเพราะนอกจากการค้นพบเสียงของ The Bloop นี้แล้วนะครับยังมีการค้นพบเสียงปริศนาใต้มหาสมุทรอีกมากมายหลายครั้งที่ยังคงหาคำตอบไม่ได้เช่นกันโดยผมต้องเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้ก่อนครับว่าโลกของเราเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือส่วนพื้นดินและก็พื้นน้ำและพื้นที่ส่วนใหญ่โดยประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะครับก็เป็นน้ำส่วนที่เหลือเพียงแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าหนึ่งในสามเนี่ยก็เป็นพื้นที่ของพื้นดินและด้วยข้อจำกัดทางด้านวิทยาศาสตร์หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงสว่างหรือว่าเรื่องความดันที่มหาศาลเรื่องอุณหภูมิที่เย็นยะเยือกใต้น้ำก็ส่งผลให้การสำรวจใต้มหาสมุทรลึกๆนั้นเป็นเรื่องที่ยากและใช้งบประมาณอย่างมหาศาลเลยทีเดียวและจนถึงในปัจจุบันนะครับมนุษย์เนี่ยได้มีการสำรวจพื้นที่ของมหาสมุทรไปเพียงแค่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งก็หมายความว่าอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับยังคงเป็นพื้นที่ปริศนาไม่มีการสำรวจแต่อย่างใดนี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญครับที่ทำให้ผมเชื่อว่าใต้มหาสมุทรแห่งนี้อาจจะมีสิ่งปริศนาแปลกๆที่เราไม่เคยรู้จักอีกมากมายอย่างแน่นอนและสำหรับเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวนี้คิดว่ามีความเป็นไปได้ไหมครับที่ใต้ท้องทะเลของเราเนี่ยจะมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่หรือว่าสิ่งมีชีวิตปริศนาอีกมากมายตามที่ผมได้กล่าวไปคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับเพราะตัวผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้หรือถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีเรื่องราวอะไรที่อยากจะให้ผมนำมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เช่นกันครับแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้นะครับเพื่อที่เวลาผมลงคลิปใหม่เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับรู้แล้วก็รับชมก่อนใครเลยละครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยรับชมแล้วก็สนับสนุนกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับเพราะการแชร์ของเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นการสนับสนุนช่องเล็กๆของผมได้อย่างมากเลยทีเดียวสุดท้ายนี้ผมโชแปง Talk Engine ก็คงต้องลาไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ